สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมได้นำเอากรณีศึกษา ในเรื่องของกรรมการตรวจรับพัสดุสื่อการเรียนการสอนเนี่ยซึ่งเป็นการตรวจรับที่ไม่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายนะครับ แล้วก็มีการเรียกรับเงินจากผู้รับจ้าง ซึ่งศาลได้พิพากษานะครับมีความผิดอาญาตามมาตรา 149 และมาตรา 157 ในรายละเอียดเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ในรายละเอียดนะครับ เป็นกรณีศึกษาซึ่งเป็นคดีหมายเลขดำที่อท 7/2564 นะครับ ของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 6 นะครับ ซึ่งในรายละเอียด ทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมสามารถจะสืบค้นแนวคำพิพากษาดังกล่าวเนี่ย มาศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ว่าในรายละเอียดสรุปแบบย่อๆเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าจำเลยเนี่ยนะครับ ซึ่ง รักษาราชการแทนหัวหน้ากองการศึกษาของเทศบาลแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการตรวจรับพัสดุสื่อการเรียนการสอนประจำปีการศึกษา แห่งประจำปีการศึกษา 2549 นะครับ ซึ่งจำเลยเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐตามมาตรา 3 แห่งพระราชบัญญัติ มาตรการของฝ่ายบริหารในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช 2551 นะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญา ซึ่งจำเลยเนี่ย ได้ทำหนังสือเสนอนายกเทศมนตรีเพื่อขออนุมัติซื้อวัสดุของกองการศึกษานะครับ ทีนี้เนี่ย ได้แนบใบเสนอราคาให้กับผู้บริหารนายกเทศมนตรีเนี่ยอนุมัติให้ดำเนินการซื้อ วัสดุการศึกษา นะครับ ซึ่ง การจัดซื้อเนี่ย กับบริษัทแห่งหนึ่งนะครับ โดยวิธีการตกลงราคา และก็มีการแต่งตั้งคณะกรรมการ ตรวจรับพัสดุ โดยมีจำเลยเนี่ย ร่วมเป็นคณะกรรมการตรวจรับพัสดุด้วยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ตรวจรับพัสดุและเบิกจ่ายเงินไป 40,900 บาทให้กับบริษัท ผู้รับจ้างนะครับ เป็นผู้ขายเนี่ยนะครับ เทศบาลก็ได้เบิกจ่ายเงินดังกล่าวให้กับบริษัทผู้รับจ้าง ทีนี้เนี่ยต่อมารองนายกเทศมนตรี เกิดข้อสงสัยนะครับ ก็เลยได้โทรไปสอบถามกับบริษัทผู้รับจ้าง ที่ มีการจัดซื้อสื่อการเรียนการสอนเนี่ยนะครับ ว่าทำไมราคาของบริษัทเนี่ยจึงสูงกว่าท้องตลาดทั่วไป ปรากฏว่าบริษัทเนี่ย ก็ได้แจ้งว่าบริษัทได้ให้ค่าตอบแทนกับจำเลยเนี่ย ในการซื้อสินค้ากับบริษัทเป็นเงิน 9,000 บาทนะครับแล้วก็มีหลักฐานด้วยนะครับ เป็นหลักฐานสำเนาใบนำฝากเงินเข้าบัญชีของธนาคาร ของจำเลยนะครับจำนวนเงิน 9,000 บาทเนี่ยมีหลักฐานใบนำฝากเข้าบัญชีด้วย นะครับ ซึ่งหลักฐานเนี่ยชัดเจน นะครับว่าผู้ขายเนี่ยได้จ่ายค่าตอบแทนให้กับจำเลยเนี่ย 9,000 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้นะครับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 6 จึงได้วินิจฉัย นะครับว่ามีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา นะครับความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตหรือโดยมิชอบตามมาตรา 157 และเจ้าพนักงานเรียกรับทรัพย์สินตามมาตรา 149 ด้วย นะครับก็มี โทษอาญา ด้วยนะครับ นี่เป็นกรณีศึกษานะครับเพราะฉะนั้น การทำงาน นะครับในส่วนของท้องถิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการเป็นเจ้าพนักงานนะครับในการเรียกรับสินบนหรือการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเนี่ย นะครับก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วยนะครับ